แวบแรกนึกว่า สงกรานต์ ปู่ไพวงษ์โพสต์สมัยหนุ่มเมื่อ 50 ปีที่แล้ว มองแวบแรกนึกว่าสงกรานต์เตชะณรงค์กับน้องปีใหม่ ถอดแบบมาเหมือนกันแป๊ะ เป็นคุณปู่ที่หลงหลานสาวหนักมากสำหรับไพวงษ์เตชะณรงค์ที่มักจะมีภาพของหลานๆทั้งน้องปีใหม่ และน้องโคโม่มาให้ติดตามอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุด 23 มิถุนายน 2566 คุณปู่ไพวงษ์ก็เพิ่งออกมาเผยภาพที่มองแวบแรกก็นึกว่าเป็นภาพของสงกรานต์เตชะณรงค์กำลังอุ้มน้องปีใหม่ แต่พอแคปชั่นของคุณปู่ที่ว่า รูปของปู่กับป้าแพม เมื่อ 50 ปีที่แล้วป้าแพมมาลินหน้าเหมือนปีใหม่ เอวารินไหม พี่เมไทยก็ถึงกับนอร้องออกว่าที่แท้เป็นภาพของคุณปู่ไพวงษ์เมื่อสมัยเป็นหนุ่มๆนั่นเอง งานนี้เล่นเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าถ้าไม่อ่านแคปชั่นก็นึกว่าเป็นสงกรานต์แล้ว เพราะหน้าตาคล้ายกันมาก แถมน้องปีใหม่ ก็ยังหน้าคล้ายกับป้าแพมตอนเด็กสุดๆ เรียกว่าถอดแบบกันมาแป๊ะๆเลยอาทินึกว่าพี่สงกรานต์กับคุณปีใหม่มากกว่าค่ะ มองแวบแรก ยังไม่ได้อ่านแคปชั่นคือคิดว่าคุณสงกรานต์กับน้องปีใหม่อีก คุณสงกรานต์กับน้องปีใหม่ ชัดๆเลยค่ะ ก่อนอ่านนึกว่าคุณสงกรานต์กับปีใหม่จริงๆ เหมือนมากค่ะคุณปู่คงคิดถึงบอสปีใหม่แน่ๆใช่ไหมคะ และอื่นๆ